สวัสดีค่ะ อาจารย์มาให้ดูนะคะ อีกตำแหน่งหนึ่งของการทำฮวงจุ้ยของเขา ให้คุณดู ดูนะ เห็นไหม เขาใช้ไผ่ทอง นะคะ เขาใช้ไผ่ทองเนี่ย แล้วดู หลังค่ะ ข้างๆไผ่ทองคืออะไร คือ ตู้ไฟขนาดใหญ่ นะคะ หลายๆคนรู้ว่าเวลาเรามีตู้ไฟที่ใหญ่มากๆนะคะ แปลว่าอะไร ไฟจะเผาทำลาย จริงๆแล้วอ่ะ ณ ตำแหน่งเนี้ยคือสามแยกนะคะ เขาจึงกั้น เดี๋ยวให้ดูนะ เขาจึงกั้นนะคะ กั้นไฟใช่ไหมคะ แล้วพอเขากั้นไฟเสร็จปั๊บใช่ไหมคะ ด้านหลังของการกั้นเขาใช้ไผ่ทองนะคะ ใช้ไผ่ทองในการที่จะทำให้กำลังไฟลดลงแล้วเกิดความเป็นมงคลกับสถานที่ตรงนี้ นะ ดังนั้นเนี่ย เห็นไหม หลายๆบ้านที่อาจารย์พูดว่า ไฟใหญ่ให้แก้ด้วยอะไร แก้ด้วยไผ่ เห็นป่ะ เขาแก้ด้วยไผ่ ถ้าเกิดใครไปบ้านอาจารย์เนี่ย คุณจะเห็นว่าอาจารย์แก้ด้วยอะไร ทางสามแพร่งมีไฟแก้ด้วยน้ำ นะคะ แต่ตรงนี้น้ำถึงทีหลัง แต่สามแยกถึงก่อน ดังนั้นเขาจึง แก้ด้วยไผ่ ทอนไฟ แล้วให้น้ำใหญ่นี่ วิธีการแก้ เวลาเราไปเมืองนอกให้เราหมั่นสังเกตว่าณจุดใดตำแหน่งใดทำไมเขาถึงตั้งรูปลักษณ์แปลกๆนะคะ แล้วเดี๋ยวจะเอาความรู้หลายๆอย่างมาให้ดูกัน
ใช่ครับ ถูกต้องที่สุดเลยครับ